โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ผมโอเคนะครับก็วันนี้ผมจะมาสุ่มรหัสในเว็บ crackysheet.com ให้ดูนะครับผมก็จะเป็นรหัส Valorant นะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับสินค้าทั้งหมดนะก็นี่นะครับจะมีสุ่ม skin Valorant อยู่2แบบนะครับอันนี้คือแบบราคาถูกนะครับลดราคาอันนี้ก็คือแบบเล่นได้นานนะครับมีโอกาสเล่นได้นานนะครับก็เป็น ID แขกนะครับผมอาจจะโดนเปลี่ยนรหัสตอนไหนก็ได้นะครับผมก็คือไม่รับประกันนั่นเองนะครับก็ โอเคถ้าใครซื้อแบบแล้วโดนแบบเล่นไม่ได้โดนเปลี่ยนเนี่ยก็คือเจ้าของรหัสตัวจริงเขาเปลี่ยนนะครับก็คือ ไม่ใช่ ID แบบจริงๆนะครับเป็น ID แขกโอเคก็ ต่อไปก็จะเป็น นี่ครับแอปต่างๆนะครับผมนะ ก็คือนี่ครับ Netflix นะครับ YouTube Disney Spotify Viu VTV อ่ะมีทุกอย่างนะทุกคนดูอ่ะ เนี่ยอ่ะใครสนใจก็สามารถไปซื้อได้นะครับผมอ่ะ บัญชีต่างๆนะครับโปรแกรมช่วยเล่นDiscord ไกตันนะครับผมเครื่องมือการทำงานโอเคแต่หลักๆวันนี้ผมจะมาสุ่ม skin ให้ดูนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะนี่นะครับผมจะสุ่มไอ้พวกนี้ให้ดูละกันนะครับผมนะก็ นี่เดี๋ยวผมจะสุ่มไอ้นี่นะครับผมอ่ะ เนี่ย ไหนว่านี่ครับผม ราคา120 บาทนะครับผมอ่ะขึ้นว่าสินค้าขายดีนะครับผมก็สุ่มให้ดูเลยอ่ะ สั่งซื้อเลยนะครับอ่ะ เลือกจำนวนนะครับ1นะครับอ่ะก็ผมได้ไปทำการเติมมาแล้ว300 บาทนะครับก็โอเคเดี๋ยวผมกดสั่งซื้อเลย โอเค ซื้อสินค้าสำเร็จนะครับผมนี้จะเป็น แบบเป็นแบบลดราคา 20% นะครับก็คือ แบบถูกนะครับก็นี่นะครับผมก็กดเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นชื่อแล้วก็รหัสนะครับผมนะ ก็ก๊อปไปใส่ในเกมเลยนะครับผม โอเค โอ้ยกดผิด ก็ก๊อปไปใส่ในเกมเลยนะ โอเค ก็ก๊อปเข้าไปใส่เลยนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวรอมาโหลดสักครู่นะครับผม อ้าวเดี๋ยวผมออกเข้าใหม่แป๊บนึงนะ มันบั๊กหรือเปล่า โอเคเมื่อกี้มันไม่ได้บอกว่ารหัสผิดนะ แต่มันขึ้นว่าไม่สามารถอะไรสักอย่างนึงแหละ กดเอ้ยไม่ต้องติ๊กก็ได้ โอเครอนะ นี่ได้นะครับผมนะบางทีมันก็ไม่ได้ไม่รู้เป็นไรนะก็กดเข้าเกมไปเลย ก็รหัสนี้ผมอาจจะแจกไปเลยนะครับผมก็ ถ้าของมันดีนะเดี๋ยวผมจะแจกไปเลยนะครับผม สุ่ม 50 ถึง 200 skin นะครับผม โอเค โอเคครับแป๊บนึงนะผมเบาเสียงเกมก่อนเดี๋ยวมันน่าจะมีเสียงดังนะครับ อุ้ยโอ้โหค้างด้วยแป๊บนึง อ่ะโอ้โหแป๊บนึงนะทุกคน มาละ โอเค กำลังเข้านะทุกคน มาเบาเสียงได้สักที โอเค รอสักครู่นะครับผมก็ สุ่ม skin นะครับ50ถึง 200 นะ 200 skin นะครับที่ผมซื้อนะก็คือ ขึ้นว่าสินค้าขายดีนะครับผมก็คือสุ่มนั่นเองนะครับเราก็มาดูว่า มันมีกี่ skin นะครับโอเคโอ้โหเนี่ยครับ มี point เหลือด้วยนะครับผมมาแล้วก็มีอะไรเนี่ย Kingdom Credit นะ ผมก็ไม่ค่อยรู้นะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นละนะ ก็ มาดูที่นี่ Collection นี่ skin นะครับโอ้โห ก็ถือว่าคุ้มนะครับเนี่ยอันนี้ Phantom นะครับ เดี๋ยวเราจะลองกดว่ามีกี่อันนะครับ ดูครับผม มีก็ถือว่าเยอะนะครับเนี่ยแล้วก็ไปดูอันอื่นนะครับ Vandal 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 นี่ Origin อ่ะทุกคนดูดิ Origin นะ Vandal Origin นะครับดูดิ แล้วก็มี Vandal เอเนี่ยนะครับผม นี่ครับ Sheriff Mage Punk นะครับ เดี๋ยวกดดูว่ามีอะไรอีก อันนี้ก็จะเป็น skin หลักนะไอ Sheriff Mage Punk นะครับผม skin อื่นๆก็มีนะครับ Shorty มี skin ไหมหรือว่ามีแค่ Battle Pass น่าจะมีแค่ Battle Pass นะครับ แล้วก็น่าจะมีประมาณนี้นะทุกคนนี่ skin ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ น่าจะมี50 skin นะครับลืมดูนะครับ skin Op นะครับ snipe มี Op นี้Op Forsaken นะครับผมก็ skin แบบสวยเลยนะอันนี้ Op Battle Pass นะ แล้วก็มีอะไรอีกน่าจะไม่มีอันนี้ Spectre ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะ ลองไปซื้อ อีกอันหนึ่งนะครับผมก็คือ ในแบบที่โอกาสเล่นได้นานนะครับผมนะ ก็โอเค เดี๋ยวผมเข้าไว้รอแล้วกันนะครับ ผมลืมเปิดประวัติการเล่นให้ดูนะครับผมก็คือ ถามว่ามันเป็นยังไงนะประวัติการเล่นก็คือ ประวัติการเล่นนะครับ ของไอ้ลด 20% เนี่ยมันจะ แบบ เหมือนมีคนเพิ่งเล่นไปนะครับแล้วก็ไอ้ของ ไอ้นี่นะครับผมที่มันขึ้นว่ามีโอกาสเล่นได้นานก็คือแบบ เหมือนเป็น ID แบบล้างนะครับคือแบบเขาไม่ได้เล่นนานแล้วอะไรอย่างนี้นะมันก็จะ เราก็จะเล่นได้นานขึ้นนะครับเพราะว่าไม่มีคนอยู่ในรหัสนานแล้วเนาะ โอเคก็เดี๋ยวผมจะซื้อไอ้นี่นะครับผม สินค้าขายดีนะครับขึ้นตรงนี้ผมกดซื้อเลย สั่งซื้อนะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับก็ตอนนี้สามารถเคลม ID โดยไม่ต้องแชทได้แล้วกดปุ่มเคลมได้ด้วยระบบอัตโนมัติก็คือ เคลมคืออะไรนะครับก็คือ เวลาซื้อมาแล้วแบบเข้าไม่ได้เลยก็กดปุ่มเคลมนะครับผมโอเค ก็นี่ครับ จะเป็นปุ่มนี้นะครับ นี่ครับหากกดเล่นหากถูกแบนได้ก็อย่าไปกดเล่นนะครับผมก็ต้องมีปัญหาจริงๆนะโอเค ก็เดี๋ยว ผมจะรอดูประวัติการเล่นนะครับ ก็นี่กดเข้าไปเลยมีโอกาสเล่นได้นาน กดเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวผมจะลองเข้าดูนะครับผม โอเคมาดูประวัติการเล่นอันนี้นะ คาเรีย นี่ครับผมก็ ประวัติการเล่นอันนี้มันล่าสุดวันไหนอะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แมปแอสเซนวันที่ 20 นะครับผมก็คือเป็นเมื่อวานนี้เองนะครับผมนะ ก็คือแบบ ID ก็ จะไม่ค่อยล้างนะครับผมก็มีโอกาสแบบโดนเปลี่ยนง่ายนะครับผมก็คือ เขาจะเปลี่ยนตอนไหนก็ได้โอเคเดี๋ยวเราลองเข้ารหัสไอ้นี่เลยนะครับ รหัสอีกอันหนึ่งเนาะ ก็คือรหัสนี่ ที่ขึ้นว่ามีโอกาสเล่นได้นานนะครับ ก็โอเค ใส่ไปเลยนะครับผมก็เอาหายไปไหนโอเค บับเบิ้ลกัม โอเคกด stay sign in ไปเลย ต้องเข้าได้นะครับโอเค กด play เลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าไอ้รหัสนี้จะมี skin อะไรบ้างนะ รอสักครู่ ไม่มันนานจังเนี่ยน่าจะเป็นที่คอมผมนะ เฮ้ยมันเด้งมาแล้วเนี่ย โอเคจอยังดำอยู่ โอเคมาถึงหน้าโหลดละ เดี๋ยวจะไปดูประวัติการเล่นนะครับแล้วก็ดู skin ด้วย skin ในนี้น่าจะเยอะนะครับผม โอเค นี่ let's go เอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ support thank for your episode 5 competitive buddy go อ๋อ นี่มี point เหลือเหมือนกันนะมี point เหลือแทบทุกรหัสเลยนะดู เอาไปดูที่ collection อีนี่ดูครับครู มีด RGX นะครับดูมีด RGX นะ กด นี่ อันนี้แล้ว <laughs> ขวานอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้อันนี้ คลัมบิด คลัมบิด Battle Pass นะครับโอ้โหก็แค่อันนี้ก็คุ้มแล้วนะผมมี RGX อันนี้ Vandal Sentinel of Light นะ แล้วก็ไม่มีละเอฟเฟกผมจะดูแค่ปืนที่มีเอฟเฟกนะ อันนี้ โอนี้ Phantom โอเค นี่นะครับ ก็ Op มีไหม Op มีไหม ไม่มีนะครับผมก็เนี่ยครับคือแค่นี้ผมว่าคุ้มแล้วนะเนี่ย RGX Pro เนี่ยครับ Wi-Fi แล้วก็มี Spectre มีอะไรนะครับนะโอเคแล้วก็เดี๋ยวไปดูประวัติการเล่นนะประวัติการเล่นปุ๊บนี่ดูนะครับผมดูนะครับคือเหมือนอันนี้จะเป็นแบบ ID แบบเหมือนน่าจะเลิกเหมือน ID เลิกเล่นนะครับไม่ก็ ID ปล่อยล้างนะคือเนี่ยประวัติการเล่นแบบไม่มีเลยนะดูดิเนี่ยรหัสเมื่อกี้คือเล่นล่าสุดเมื่อวานนะอันนี้คือไม่มีเลยคือเนี่ยเป็น unrank เลยนะครับผมแบบยังไม่เปิด rank ด้วยอ่ะเนี่ยคือโล่งทุกอย่างหมดเลยนะครับก็โอเคนะครับก็อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไปใต้ล่างคลิปนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย